ยังมีอีกหนึ่งปุ่มนะคะ ที่ชื่อปุ่มว่า Econ ค่ะ คือสามารถนะคะเปลี่ยนเป็นรถประหยัดพลังงานได้ด้วยแค่กดปุ่ม Econ ตรงนี้ค่ะเฮ้ยใหม่จริง ใหม่มากๆ ใหม่ที่แบบว่าไม่เหมือนเป็นแบบมือสองเลยบอกเลยอันนี้ confirm และหน้าจอคันนี้นะคะเขาก็เป็นระบบ touch screen ค่ะ คือกดได้นะคะ ก็สามารถฟังวิทยุ FM AM นะคะ ใส่ CD ได้นะคะ เสียบสาย USB ได้นะคะ ซึ่งวิธีการเสียบนะคะก็จะอยู่ข้างหลัง เสียบสาย USB ได้ 2 อันสายขวานะคะ แล้วก็สามารถเสียบสาย HDMI ได้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนะคะปุ่มนะคะเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นปุ่มโฮตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นระบบช่วยเบรกค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะแอร์นะคะ ก็เป็นดีไซน์เก๋ๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นดีไซน์ที่นี่เลยเห็นไหมคะ มันจะเป็น 3 ช่องนะคะ นี่นะคะ เย็นเฉียบแน่นอนสำหรับรถยนต์ Honda HR-V คันนี้นะคะ ระบบ safety ของเขาคือแน่นมากค่ะ เพราะว่าเป็นระบบเบรก ABS นะคะ แล้วก็ Airbag รอบคันกันเลยค่ะ ส่วนเบาะด้านหลังนะคะ ก็สามารถพับได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเดินทางไป Adventure นะคะ ก็สามารถพกพาสัมภาระไปได้แบบหนักๆเลยนะคะ เป็นซันรูฟนะคะ เปิดได้ด้วยนี่แน่ นี่นะคะก็รับแสงสว่างได้นะคะ หรือว่าสมมติว่าไปทะเลทะเลทะเล on the beach นะคะ อยากจะรับลมนะคะ ก็เปิดรับลมได้เห็นปะก็เปิดรับลมได้อุ้ยดีจังเลยคันนี้อยากได้จัง และคันนี้นะคะเขาเป็นแบบ panoramic roof นะคะ แบบ 2 ตอนค่ะอ่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่นะคะ Wachirayont Channel ค่ะ แล้ววันนี้นะคะยังคงอยู่กับตุ๊กตูนสุดซ่านะคะ วันนี้นะคะก็นำรถนะคะที่เรียกว่านะคะ ใครที่เป็นสาวก Honda นะคะ ต้องแบบถูกใจมากๆค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะบอกเลยว่าคันใหญ่มากแล้วก็ใหม่มากๆ เพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนะคะ ก็เอามารีวิวกันเลยค่ะ กับคันนี้ Tam the Tam Honda HR-V ค่ะ เครื่องยนต์ 1,800 cc นะคะ EL ค่ะ คันนี้นะใหม่มากๆ ปี 2015 ค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีไฟนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์หน้ารถ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วย อยากจะเห็นข้างในแล้วนะคะ ว่าจะใหม่สวยและมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะตุ๊กตุ๊นะคะก็พาเข้ามาดูนะคะด้านในนะคะของ Honda HR-V คันนี้แล้วนะทุกคนคือแบบ เฮ้ยใหม่จริงใหม่มากๆใหม่ที่แบบว่าไม่เหมือนเป็นแบบมือสองเลยบอกเลยอันนี้ confirm ทุกคนค่ะมาดูกันดีกว่าเนาะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง เริ่มจากตรงพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเขาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะจ๊ะ ก็มีปุ่มนะคะ Cruise Control นะคะ แล้วก็ปุ่มฝั่งซ้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่สามารถนะคะปรับนะคะ หน้าจออัตโนมัติ เช่น อาจจะฟังวิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนมาฟัง CD อะไรแบบนี้จ้ะ แล้วก็ ข้างหลังพวงมาลัยนะคะ ข้างหลังพวงมาลัยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Paddle Shift ค่ะ และยังไม่หมดนะตัวนี้นะคะเขามีปุ่ม Engine Start กดครั้งเดียวก็ start ได้เลย แล้วก็นะคะรถยนต์คันนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งปุ่มนะคะ ที่ชื่อปุ่มว่า Econ ค่ะ คือสามารถนะคะเปลี่ยนเป็นรถประหยัดพลังงานได้ด้วยแค่กดปุ่ม Econ ตรงนี้ค่ะ ที่ดีไซน์ของเขานะคะ คือเก๋มากค่ะ หน้าปัดนะคะ หน้าปัดแสดงผลนะคะ คือเรือนแสงค่ะเก๋ไก๋ very good นะจ๊ะ และหน้าจอคันนี้นะคะเขาก็เป็นระบบ touch screen ค่ะ คือกดได้นะคะ ก็สามารถฟังวิทยุ FM AM นะคะ ใส่ CD ได้นะคะ เสียบสาย USB ได้นะคะ ซึ่งวิธีการเสียบนะคะก็จะอยู่ข้างหลัง เสียบสาย USB ได้ 2 อันซ้ายขวานะคะ แล้วก็สามารถเสียบสาย HDMI ได้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนะคะปุ่มนะคะเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นปุ่มโฮตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นระบบช่วยเบรกค่ะ ขยับมาตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะวางแก้วกาแฟได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็วางแขนได้ แล้วก็เลื่อนได้ค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ สามารถวางได้ 2 แก้วนะคะ เลื่อนได้นี่เนาะเบาะค่ะ ตึงๆ เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะแอร์นะคะ ก็เป็นดีไซน์เก๋ๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นดีไซน์ที่นี่เลยเห็นไหมคะ มันจะเป็น 3 ช่องนะคะ นี่นะคะ เย็นเฉียบแน่นอนสำหรับรถยนต์ Honda HR-V คันนี้นะคะ ระบบ safety ของเขาคือแน่นมากค่ะ เพราะว่าเป็นระบบเบรก ABS นะคะ แล้วก็ Airbag รอบคันกันเลยค่ะ ส่วนเบาะด้านหลังนะคะ ก็สามารถพับได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเดินทางไป adventure นะคะ ก็สามารถพกพาสัมภาระไปได้แบบหนักๆเลยนะคะ และจะบอกว่าคันนี้นะคะ นอกจากคันใหญ่นั่งได้หลายคนนะคะไปรถครอบครัวไปเที่ยวก็ได้ adventure กันอย่างมัน สามารถนะคะ เป็นซันรูฟนะคะ เปิดได้ด้วยนี่แน่ นี่นะคะก็ รับแสงสว่างได้นะคะ หรือว่าสมมติว่าไปทะเลทะเลทะเล on the beach นะคะ อยากจะรับลมนะคะ ก็เปิดรับลมได้เห็นปะก็เปิดรับลมได้ อุ้ยดีจังเลยคันนี้อยากได้จัง และคันนี้นะคะเขาเป็นแบบ panoramic roof นะคะ แบบ 2 ตอนค่ะ โอ้โห Honda HR-V คันนี้บอกเลยนะคะ สวยจริงใหม่จริงปังปุริเย่เย่เย่มากๆนะคะ อยากได้กันแล้วใช่ไหมคะ ราคาค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 589,000 บาท อุ๊บอย่าเพิ่งสะดุ้งไปค่ะ เพราะว่าเราให้คุณฟรีดาวน์ไปเลย แถมผ่อนแบบสบายๆค่ะ เดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นรีบกันหน่อยนะคะ เพราะว่าคันนี้สวยจริงใหม่จริงค่ะ สามารถนะคะไลน์เข้ามา Line แอสนะคะ หรือว่าโทรศัพท์เข้ามาหรือมาหาเราได้ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดค่ะ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะคะ ที่ Wachirayont นะคะ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองนะคะ ที่ถนนแจ้งวัฒนะหลักสี่นะคะ ก็มา test drive นะคะ มาพูดคุยกับเราได้ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมีนะคะรถคันใหม่ รถคันสวยๆนะคะ มารีวิวอีกมากมายค่ะ วันนี้นะคะหมดเวลาของตูนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย